ทุกข์ยากลำบาก กว่าจะได้กินนี่ปวดเอวมาแล้ว ทำไม นะ ผีพวกนี้มาทำให้ปวดเอวเลย กว่าจะได้ยินข้าวตอกแตกอะ เป็นลมตายพอดี ผีเข้าสิง ผีเข้าสิงตั้งแต่ เช้ามาแล้ว จิตวิญญาณมันออกไป ผีมันเข้ามาสิงอยู่ในร่างกาย ก็ยังไม่ฟื้นอยู่เนี่ย ใจเย็นๆไหนมันก็ สายไปแล้วแหละ มันเอาคืนไม่ได้แล้ว ก็เลยกับมัน อันนี้อย่างที่ ทราบกันดี เรามาทำบุญเดือน10อันนี้เป็นวันทำบุญ ให้กับ ดวงวิญญาณ ที่เล่ร่อนที่ไม่มีญาติ คือเขาก็ <coughs> ญาติพี่น้องก็คือพวกเรานี่แหละ เขาก็มายึดพวกเรานี่แหละเป็นที่พึ่งที่อาศัย เพราะพวกเขาไม่รู้เรื่อง อันนี้เป็นวันที่ เป็นเดือนที่พระพุทธไม่ใช่พระพุทธเจ้าก็คือพระองค์ท่านเองแหละเป็นผู้เห็นสิ่งนี้ ที่มันมีอยู่แต่เดิม พอท่านเห็นแล้วท่านก็ เลยบอก พุทธบริษัทของพระองค์ คือพระเจ้าพิมพิสารนั้นเป็นเหตุ เป็นผู้ ได้ยินได้ฟัง สิ่งที่มัน น่ากลัว ถ้าพวกเราจะบอกว่าฝัน ก็คือฝันนั่นแหละ นะ จะบอกว่าเป็นสุบินนิมิตตามศัพท์พระราชาก็ ประมาณ คือ นิมิตที่ได้ยินได้ฟังมันไม่ใช่เป็นรูป คือนอนหลับฝันไป ก็ได้ยินเสียงที่น่าสะพรึงกลัว ดังอึกทึกคึกโครม มีทั้งเสียงร้องห่มร้องไห้มีทั้งเสียงโหยหวน มีทั้งเสียงเด็กเสียงผู้ใหญ่ อันนี้คือสิ่งที่พระเจ้าพิมพิสารได้ยิน พอตื่นขึ้นมา เสียงนั้นมันก็ยังได้ยินอยู่ ไม่ว่าพระองค์ท่านจะเสด็จไปที่ไหน ไปว่าราชการอะไรอย่างไร ก็ได้ยินเสียงอันนี้ อยู่ตลอดเวลา7 วันผ่านไป ก็เลยอดไม่ได้ ว่านี่คือมันเสียงอะไรทำไมน่ากลัวแท้ อันนี้คือเสียงคนมันทุกข์พวกเราเคยได้ยินเสียงคนเขาทุกข์เขาร้องห่มร้องไห้เสียใจเพื่ออะไรลำพันใช่ไหม นั่นแหละ แต่นี้มันเสียงมันเยอะไง เสียงมันมาก ก็เลยไปถามพระพุทธเจ้า ถามพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย พอถามเสร็จพระองค์ท่านก็ตรัสเลยเพราะสิ่งเหล่านี้พระองค์ท่านรู้มาก่อน แต่ในเมื่อไม่มีใครรู้ตาม ท่านก็จะไม่พูด ท่านก็จะไม่แสดงอะไรโดยทั้งสิ้นพอพระเจ้าพิมพิสารเอ่ยคำนี้ขึ้นมาเท่านั้นเองท่านก็เลยตรัสกับพระเจ้าพิมพิสารว่านี่ไง สิ่งที่มหาบพิตรได้ยิน ก็คือเป็นพวกเปรต เปรตญาติพี่น้องเรา เปรตเพื่อนฝูง หรือคนที่เกิดแก่เจ็บตายเป็นเพื่อนร่วมโลก เขาไปตกอยู่ในอบายทุกข์คืออบายภูมิ แล้วในเดือน10นี้ มันเป็นมิติของโลกที่จะเปิดระหว่างสามโลกธาตุนี้ใส่กัน แล้วก็สามารถไปมาหาสู่กันได้ สามารถเห็นกันได้อะไรอย่างนั้น ทีนี้พระเจ้าพิมพิสารก็ได้ยิน พระองค์ตรัส เสียงนั้นก็สงบลง พอเสียงนั้นสงบลงแล้วก็เลยถามต่อว่าจะทำยังไง ทำบุญนะ ก็เลยนิมนต์พระพุทธเจ้าดังที่พวกเราได้ยินนั่นแหละไม่ต้องพูดมากนะอันนี้พวกเรารู้กันดี เดี๋ยวเข้าตกแตกจะบูดก่อน ไม่ต้องไปเยอะนะอันนี้ก็เสียเวลาไปมากแล้ว อันนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัย นะ พอมาถึงยุคปัจจุบันคือยุคพวกเราเนี่ย ก็เลยเรียกพวกนี้ว่า ศาสตร์เดือนสิบ คือความเป็นศาสตร์เดือนสิบ คือขยาศาสตร์เนี่ยมันจะมี นี่เขาจะนะข้าวกระยาศาสตร์ คือความเป็นขยาศาสตร์เนี่ย มันมีที่มาและที่ไป แต่จะพูดมากไม่ได้ ถ้าพูดมากเดี๋ยวก็ไม่ได้กินอีก นะ เดี๋ยวค่อยเอาไว้ฟังทีหลัง เมื่อมีโอกาส นะ มันมีทุกอย่างมันมีที่มาและที่ไปที่พระพุทธเจ้าตรัสอยู่เสมอว่า มีเหตุมีปัจจัย นะ ในเมื่อมันมีเหตุ มันก็ต้องมีปัจจัยไทยธรรมเกิดขึ้นคือพระเจ้าพิมพิสารเป็นที่แรก ที่ทำเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะพระพุทธเจ้าท่านเป็นผู้แนะนำ แล้วพระองค์ท่านก็เป็นผู้รับ นะ เนี่ยรับนิมนต์ของพระเจ้าพิมพิสารพร้อมพระภิกษุ500รูป ใช่ไหม แล้วเมืองพระเจ้าพิมพิสารอยู่ ที่พวกเรารู้กันดีว่ากรุงราชคฤห์ นะอันนี้คือเมืองพระเจ้าพิมพิสาร เป็น แคว้นใหญ่ นะคือแคว้นมังคตเนี่ยมันแคว้นใหญ่มาก นะพระเจ้าพิมพิสารก็ปกครองเมืองนี้ นะ พอท่านปกครองเมืองนี้แล้วมันจะมีอยู่เมืองหนึ่งชื่อว่าขยา คือพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ที่ เมืองขยา นะ แต่ทุกวันนี้เขาเรียกกันว่าพุทธคยา ใช่ไหม แล้วพอมันเป็นพุทธคยาเกิดขึ้น พอเมืองนี้ชื่อเมืองขยา นะ เมืองขยานั่นเองที่ได้ทำ ข้าวตอกแตก ใช่ไหม มีถั่วมีงามีขนมนมเนย สิ่งที่หาได้ในยุคและสมัยนั้นเป็นอาหารที่ปราณีตบรรจง ตามที่พระเจ้าพิมพิสาร เป็นผู้บัญชาการเอง เนี่ยมันได้ออกมาเป็นข้าวขยาศาสตร์ เพราะมันกำเนิดเกิดขึ้นที่เมืองขยา นะอันนี้คือที่มานะ แต่พวกเราทุกวันนี้ก็เลยเมืองขจิน มันยังไงก็ต้องกินอะนะ กินอย่างเดียว คือที่มาที่ไปเรื่องพวกนี้มันถ้าจะพูดให้ลงลึกลงไปเรื่อยๆมันมีมาก สิ่งที่พวกเราจะต้องเข้าใจเพราะนั้น คร่าวๆ อันนี้รู้ไว้เท่านี้ก่อน นะเดี๋ยวค่อยขยายต่อ นะถ้ามีโอกาสนะอันนี้เป็นหัวข้อ นะ แล้วพอมาถึงประเทศไทย คือทุกประเทศทุกที่นี่แหละที่เป็นชาวพุทธที่นี้เนี่ย นะอย่างคนทางภาคอีสานก็จะเรียกว่าบุญข้าวสาก คือบุญข้าวสาก ก็มาบุญข้าวสากนี่คือ ประเพณีทางภาคอีสานก็จะเอาตรงกับวันเพ็ญเดือน10ก็คือวันนี้ นะ แล้วทางเหนือเราก็บอกว่า สลากพัด ทางภาคกลางก็เรียก บุญข้าวสาก แต่ทางใต้เรียกว่าบุญเดือน10อันนั้นเขาจะจัดที่ แรม คือวันข้างดับสิ้นสุดของเดือน10ก็คือทางใต้เขาจะทำรูปเป็นผี อะไรผีเปรตอะไรต่างๆนานาน่ากลัวไม่แย่งกันขึ้นไปกินในเนี้ย ชีวิตมันไม่ต้องลำบากขนาดนั้นใช่ไหมเขาขึ้นมามันก็ลำบากแล้วอันนี้คืออุปมา ให้ได้เห็นภาพว่าเขาเดินทางขึ้นมาเขาลำบากเพื่อจะได้มากินข้าวตอกแตก นะเขาก็ทำให้เป็นนิมิตให้คนรุ่นหลังได้เข้าใจเท่านั้นว่าความหมายคืออะไร ใช่ไหม ทีนี้ ทั้งศาสตร์เดือน10ก็ดี นะ แล้วทั้งขยาศาสตร์ก็ดี ทั้งสลากพัดและข้าวสากก็ดี ล้วนแล้วแต่เป็นประเพณีอันหนึ่งอันเดียวกัน คือวัตถุประสงค์ก็คือให้ญาติพี่น้อง ถ้าภาษา ให้เข้าใจในยุคปัจจุบันก็บอกว่า ให้กับผีไม่มีญาติเพราะมันนับญาติไม่ได้ เอาอันนี้ก็คือนับญาติไม่ได้นะเอาแค่นี้ก่อน คือมันต้องลงรายละเอียดไปอีก เดี๋ยวมันจะยาว ไม่ใช่ผีจรจัดนะไม่ใช่สัมภเวสีแล้วก็ไม่ใช่อสุรกาย นะแต่เป็นผีไม่มีญาติ คือทั้ง อสุรกาย แล้วทั้งสัมภเวสี ทั้งภูตผีปีศาจทุกชนิด นะทุกประเภท ที่มีอยู่ในจักรวาลโลก นะณวันนี้เนี่ยเดือน10นี้เอง เขาเหล่านั้นเป็นวิญญาณเสมอภาค เสมอภาคกัน คือจะไม่มีแยกย่อยว่า เจ้ามาจากแดนไหน อะไรไม่มี แต่ทุกคนทุกดวงวิญญาณ จะถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ จะมีความรัก ความห่วงใยห่วงหาอาทรซึ่งกันและกันเป็นไปโดยอัตโนมัติ โดยที่ไม่มีใครบอก เพราะอะไร เพราะหัวอกอันเดียวกัน ก็คืออยากจะกิน เมื่อได้กินแล้วก็อยากจะให้คนอื่นมันเป็นโดยนิสัย เป็นไปโดยหลักธรรมชาติ ยังไม่มีใครบอกใครสอนเลย นะ อันเนี้ยคือเป็นระบบสัมผัสแห่ง โลกมนุษย์ ที่มันอยู่ตรงกลางและกึ่งกลางของโลก อันเนี้ย คือ มนุษย์เราและดวงวิญญาณที่เดินทางมาก็ประมาณนี้เลย นะ อันนี้ก็ไม่ต้องลงรายละเอียดอีก ถ้าลงก็ไม่ได้กินนะ เพราะฉะนั้นแล้ว